สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ติวเคมี by Kru Aey วันนี้พร้อมหรือยังพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ
วันนี้ไปต่อกันที่เรื่องการวัดค่า pH ในสารละลายกรดแล้วก็เบสเหมือนเดิม โดยวันนี้ครูเอจะเน้นที่ในเรื่องของ อินดิเคเตอร์ ค่ะ อินดิเคเตอร์ คืออะไรคือสารที่ใช้ในการตรวจวัดความเป็นกรดเป็นเบสค่ะ แทนแทน pH meter ก็ได้ มันก็จะบอกได้ว่าสารละลายนั้นเป็นกรดหรือว่าเป็นเบส แต่ว่าจะบอกค่า pH โดยตรงเป๊ะหรือว่าแม่นยำไม่ได้ แต่จะบอกช่วงของค่า pH ได้ แล้วก็จะระบุได้ด้วยว่าเขาเป็นกรดเป็นเบสนั่นเองค่ะ โดยเวลาดูเราจะดูที่การเปลี่ยนสีเมื่อถึงจุดยุติในกระบวนการไทเทรตค่ะ ซึ่งกระบวนการไทเทรตเดี๋ยวครูเอจะเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งค่ะ โดยในการไทเทรตน่ะจะเป็นการไทเทรตระหว่างกรดกับเบส กรดกับเบสเวลาทำปฏิกิริยากัน หรือปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นคือปฏิกิริยาสะเทินเขาจะมีจุดยุติคือจุดที่สารละลายเขาเปลี่ยนสีนั่นเอง กระบวนการเปลี่ยนสีของสารละลาย คือการที่เราเติม อินดิเคเตอร์ ลงไป อินดิเคเตอร์ ที่เราเติมลงไปก็จะทำปฏิกิริยากับน้ำแบบนี้เลยค่ะ เกิดปฏิกิริยากับน้ำได้ไฮโดรเนียมไอออน ดังนั้นตัวเจ้า อินดิเคเตอร์ ตัวนี้เขาจะให้ H บวกกับน้ำมากลายเป็นไฮโดรเนียมไอออน แล้วก็จะได้ ไอ เอ็น ลบ ซึ่งจะทำให้เกิดสีเมื่อถึงจุดยุติ จุดยุติคือจุดที่ สารละลายกรดกับเบสทำปฏิกิริยา ทำปฏิกิริยากันในกระบวนการไตเตรตเนี่ยถึงจุดที่พอดีเลยและหว่างกรดกับเบสมันจะมีจุดที่มีการเปลี่ยนสีเกิดขึ้นเราจะเรียกมันว่าจุดยุตินั่นเองนะ ซึ่งประโยชน์ของ อินดิเคเตอร์ ก็ใช้บอกค่า pH โดยเวลาเทียบเราก็จะเทียบค่า pH อยู่ในในช่วงใดเนาะเทียบกับสารละลาย อินดิเคเตอร์ ที่เราใส่ลงไปนั่นเองอ่ะต่อไปใช้บอกจุดยุติสำหรับการไทเทรตอ่าสำหรับการไทเทรตกรดเบสโดยดูจากการเปลี่ยนสีของ อินดิเคเตอร์ ทีเนี้ยมารู้จัก อินดิเคเตอร์ ที่เราควรรู้จักกันหน่อย อันแรกกระดาษลิชมัสอันเนี้ยรู้จักมาตั้งแต่มต้นละ กระดาษลิชมัสจะมีช่วงอยู่ที่ค่า pH สี่จุดห้า ถึง แปดจุดสาม เนาะจะมีสีแดงแล้วก็สีน้ำเงิน ถ้าสีแดงก็จะบ่งบอกถึงความเป็นกรดค่ะ ถ้าสีน้ำเงินก็จะบ่งบอกถึงความเป็นเบสค่ะ ต่อไป Methyl Orange Methyl Orange จะมีค่า pH ตั้งแต่ สามจุดหนึ่ง ถึง สี่จุดสี่ นั่นหมายถึงว่าถ้าเขาเป็นสีแดงแสดงว่าค่า pH เขาต้องต่ำกว่า สามจุดหนึ่ง นี่ไปทางนี้ค่ะ แล้วถ้าเขาเป็นสีส้มแสดงว่าค่า pH เขาต้องสูงกว่า สี่จุดสี่ นี่ไปทางนี้ โอเค ต่อไป bromothymol blue ค่ะ bromothymol blue จะมีจุดยุติหรือจุดเปลี่ยนสีอยู่ที่ หกจุดศูนย์ ถึง เจ็ดจุดหก ค่ะ นั่นหมายถึงว่าถ้าเขาเป็นสีเหลืองแสดงว่าค่า pH ต้องต่ำกว่า หก ค่ะ แล้วเป็นสีน้ำเงินค่ะ แสดงว่าค่า pH เขาต้องสูงกว่า เเจ็ดจุดหก นั่นเอง ต่อไปฟีนอฟทาลีนอันเนี้ยฮิตฮอตมากๆฟีนอฟทาลีนมีสองสีคือสีแบบไม่มีสีอะสีใสแล้วก็สีชมพู ถ้าเขาเป็นสีชมพูคือ pH เขาต้องสูงกว่า สิบ ขึ้นไป แล้วถ้าเขาไม่มีสีค่ะ แสดงว่า pH เขาต้องต่ำกว่า แปดจุดสาม อ่ะทีเนี้ยมาดูกระบวนการและวิธีการพิจารณาค่า pH ของสารละลาย ถ้าเรามีสารละลายหนึ่งแล้วเราเอามาเติม indicator แล้วเราจะดูช่วงของการเปลี่ยนสีของเขาค่ะ ว่าเขาเปลี่ยนสีไปยังไงแล้วจะบอกค่า pH ได้ไหม ดูที่ตัวแรกก่อนค่ะ ตัวแรกของเราคือตอนนี้มี indicator ให้ สาม ตัวค่ะ Methyl Orange Bromothymol Blue แล้วก็ฟีนอฟทาลีนค่ะ ซึ่งช่วงการเปลี่ยนสีครูเอให้มาแล้วเรียบร้อย แล้วก็สีที่เขาเปลี่ยนก็ให้มาแล้วเรียบร้อย เมื่อกี้ตีความให้ดูแล้วนะ เช่น สามจุดสอง ถึง สี่จุดสี่ เนี่ยหมายถึงว่าถ้าสารละลายนั้นมีสีแดงแสดงว่าเขามีค่า pH ต่ำกว่า สามจุดสอง แล้วถ้าเขามีสีเหลืองแสดงว่าค่า pH ของเขาสูงกว่า สี่จุดสี่ นั่นเอง ดูที่สารละลาย ตอนนี้ครูเอมีสารละลาย A แล้วก็สารละลาย B ดูที่สารละลาย A ก่อนค่ะ A เอาไปเติม methyl orange ปรากฏว่าเป็นสีอะไรจ๊ะ สีเหลือง นี่สีเหลืองอยู่ตรงนี้แสดงว่าต้องมากกว่า สี่จุดสี่ นั่นเองอะ สี่จุดสี่ ขึ้นไปค่ะ จากนั้นค่ะ เอาไปเติม bromothymol blue ปรากฏว่าเป็นสีเหลือง นี่เป็นสีเหลือง สีเหลืองอยู่ตรงนี้ค่ะ เน้นไว้เป็นสีเหลืองอยู่ตรงนี้ แสดงว่าต้องต่ำกว่า หกจุดหก นั่นเองอ่า หกจุดศูนย์ ขอโทษ หกจุดศูนย์ ลงมานั่นเอง แล้วไปเจอฟีนอฟทาลีนเขาไม่มีสีแสดงว่าก็ต้องต่ำกว่า แปดจุดสาม ซึ่งเมื่อกี้ทดสอบด้วย bromothymol blue แล้วเขาต่ำกว่า หกจุดศูนย์ แสดงว่าค่า pH ของสารละลาย A ที่เป็นไปได้อยู่ในช่วง สี่จุดสี่ ถึง หกจุดศูนย์ นั่นเอง ซึ่ง สี่จุดสี่ ถึง หกจุดศูนย์ เด็กๆก็บอกได้แล้วเนาะว่าเขาเป็นสารละลายกรดนั่นเองอ่ะทีนี้ไปดู B ค่ะ ไปดู B ต่อค่ะ B ไปเจอโบอ่ะ B ไปเจอตัวแรกคือ Methyl Orange เขาเป็นสีอะไรคะ สีเหลืองค่ะเออสีเหลืองอยู่ตรงนี้ สีเหลืองอยู่ตรงนี้แสดงว่าต้องสูงกว่า สี่จุดสี่ ดังนั้น สี่จุดสี่ ขึ้นไปค่ะ แล้วต่อไปค่ะเขาไปเจอ bromophenol blue ค่ะ เขากลายเป็นสีน้ำเงิน นี่น้ำเงินอยู่ตรงนี้ น้ำเงินอยู่ตรงนี้ แสดงว่าต้องสูงกว่า เจ็ดจุดหกห้า สูงกว่า เจ็ดจุดหก แล้วนะ ทำลายสถิติของ สี่จุดสี่ ไปแล้ว แล้วต่อไปค่ะ แล้วเขาเอาไปเจอฟีนอฟทาลีนเขาไม่มีสีแสดงว่าไม่มีสีอยู่ตรงนี้ ไม่มีสีอยู่ แปดจุดสาม แสดงว่าต้องต่ำกว่า แปดจุดสาม อ่า ตรงนี้ แปดจุดสาม ลงมา ดังนั้นค่ะ ค่า pH ที่เป็นไปได้ของสารละลาย B จะอยู่ในช่วง เจ็ดจุดหก ไปจนถึง แปดจุดสาม นั่นเองอ่ะทีนี้ไปดูคำถามดี เขาถามว่าสารละลาย A B มีช่วงค่า pH อยู่ที่เท่าไหร่ อุ้ยตอบเอามาตอบเมื่อกี้ได้แล้วไง A ค่ะ มีค่า pH อยู่ที่ช่วง ส สี่จุดสี่ ถึง หกจุดศูนย์ ค่ะ ส่วน B ค่ะ มีค่า pH อยู่ที่ช่วง เจ็ดจุดหก ถึง แปดจุดสาม ซึ่ง เจ็ดจุดหก ถึง แปดจุดสาม นี่ก็บอกได้แล้วเนาะว่าเขาเป็นสารละลายเบสนั่นเองอ่ะทีนี้คำถามต่อไปของครูเอถามว่าถ้าหยดสารละลาย A กับ B เนี่ยลงใน methyl red เออ methyl red ค่ะ ซึ่งเป็น อินดิเคเตอร์ ที่ไม่ใช่ สาม ตัวเนี้ยเขาจะมีสีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งตอนนี้หนูรู้ช่วงของค่า pH ของเขาแล้วเรียบร้อย เราก็เอาไปเปรียบเทียบได้เลยอ่ะตอนนี้คุณครูมีตาราง methyl red คือตรงนี้นี่ methyl red ให้มาแล้วคือตรงนี้ค่ะ ถ้าเรา ถ้าเราเอาสารละลาย A ไปเติม A อยู่ที่ช่วงเนี้ย สี่จุดสี่ ถึง หกจุดศูนย์ ค่ะ ดังนั้น A เนี่ยจะเป็นได้ทั้งสีอะไรคะ สีแดงอ่ะสีแดงก็ได้นะ สี่จุดสี่ สีแดงจนไปถึงสีเหลืองเนี่ยกึ่งกลางของเขาก็คือสีอะไรนั่นเอง สีส้มอ่าครูเอสรุปว่า A นะ A จะเป็นสีแดงแล้วก็ส้มค่ะ แล้วต่อไปค่ะ B ค่ะ B คือ เจ็ดจุดหก ถึงเท่าไหร่นะคะ เจ็ดจุดหก ถึง แปดจุดสาม ซึ่งมันมากกว่า หกจุดสาม ดังนั้น B ของเราต้องเป็นสีอะไร สีเหลืองจ้า ดังนั้น B จะเป็นสีเหลืองโอเคไหมคะ นี่คือหลักของการพิจารณาช่วงของค่า pH ของสารละลายกรดเบส โดยการใช้ อินดิเคเตอร์ นั่นเองอ่ะทีนี้ต่อไปครูเอจะพาทำแบบฝึกหัดไปลุยแบบฝึกหัดกัน ข้อต่อไปค่ะ ข้อนี้ครูเอจะให้ค่าให้หาค่า pH หรือค่า pOH ของสารค่ะ โดยให้ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนแล้วก็ไฮดรอกไซด์ไอออนพร้อมทั้งให้ระบุได้ว่าสารนั้นเป็นสารละลายกรดหรือสารละลายเบสง่ายมากข้อนี้แค่เด็กๆมี ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนแล้วก็ไฮดรอกไซด์ไอออนเราก็สามารถที่จะหาค่า pH ออกมาได้แล้วซึ่ง อี พี ที่แล้วครูเอสอนไปแล้วค่า pH หาได้จากอะไรนะจ๊ะ ใช้ลอการิทึมใช่ไหมลบล็อกความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนดังนั้นหนูมีไฮโดรเนียมไอออนหนูก็หาค่า pH ออกมาได้เลยแต่ข้อไหนเขาไม่ให้ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนมาแต่เขาให้ความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนมาหนูก็หาได้จากสูตร pOH หาได้จากใช้ลอการิทึมเหมือนเดิมลบล็อกความเข้มข้นของ OH ลบค่ะจากนั้นหนูก็ค่อยมาหาค่า pH จาก สิบสี่ ลบด้วย pOH ที่หนูหามาแล้วนั่นเองอ่ะทีนี้ค่ะ ครูเอขอแบบรวดเร็วเลยได้ไหมตรงนี้หนูหาค่า pH ได้เลยนี่หาค่า pH ได้เลยจากสูตรนี้นี่จากสูตรนี้เลยนะนั่นคือลบล็อกความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนเพราะว่าเขาให้ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนมาแล้วเรียบร้อยหนูก็เอาไปแทนค่าค่ะตรงนี้หนูก็เอาไปแทนค่าดังนั้นหนูจะได้ว่าต้องแสดงวิธีทำให้ดูปะเนี่ยเอาสักข้อเนาะเอาตัวอย่างสักข้อหนึ่งเนาะอันนี้คือความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนเท่ากับ สามจุด ศูนย์คูณสิบยกกำลังลบสี่อ่ะขอเข้าสูตรเลยค่า pH มีค่าเท่ากับลบ log ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนซึ่งโจทย์ให้ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนเท่ากับ สามจุดศูนย์ ค่ะ คูณสิบยกกำลังลบสี่ค่ะ ดังนั้น take log ค่ะสี่มานี่เนาะหนูก็จะได้เป็นสี่ลบด้วย log สามจุดศูนย์ ค่ะ หนูก็ไปกด log สามจุดศูนย์ มานะ log สามจุดศูนย์ ของหนูมีค่าโดยประมาณเท่ากับ ศูนย์จุดสี่แปด ค่ะ ดังนั้นหนูก็จะได้ สี่ ลบด้วย ศูนย์จุดสี่แปด ได้เท่ากับ สามจุดห้าสอง นั่นเอง นี่คือค่า pH นี่เรียบร้อยค่ะ ได้ค่า pH แล้วเรียบร้อยก็เอามาเติมเลยค่ะ ได้เท่ากับ สามจุดห้าสอง ซึ่งค่า pH กับ พี โอ เอช สองตัวนี้เขาจะรวมกันได้เท่าไหร่เสมอนะ สิบสี่ ค่ะ ดังนั้นเด็กๆก็เอา สิบสี่ ไปลบ สิบสี่ ลบด้วย ศูนย์ ลบด้วย สามจุดห้าสอง ก็จะได้เท่ากับ สิบจุดสี่แปด นั่นเอง ทีเนี้ย step เวลาที่เราจะดูความเป็นกรดเป็นเบสให้ดูที่ค่า pH นั้นอย่าไปดูที่ค่า พี โอ เอช มันจะสับสน ให้ดูที่ค่า pH ค่ะ ถ้า pH ต่ำกว่า เจ็ด นี่ pH ต่ำกว่า เจ็ด ก็มีฤทธิ์เป็นกรดนั่นเอง มีสมบัติเป็นกรดนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ดูที่ข้อต่อไปหา pH ได้เลยเช่นกันค่ะ หนูก็จะได้อ่าเนี้ยเอาไปแทนค่าเลย เป็นความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน หนูก็จะได้ตรงนี้เนาะ ขอแทรกให้หน่อยนิดหนึ่งแทนค่าแล้วหนูก็จะได้เท่ากับ แปดเนี่ย take log ลงมาชุบหนูก็จะได้ แปด ลบด้วย log สองค่ะ ไปกด log สองมาปุ๊บเรียบร้อยค่ะ log สองประมาณ ศูนย์จุดสาม ก็จะเป็น แปด ลบด้วย ศูนย์จุดสาม ได้เท่ากับ เจ็ดจุดเจ็ด นั่นเองอ่าดังนั้นตรงนี้คือ เจ็ดจุดเจ็ด ค่ะ เจ็ดจุดเจ็ด ลบออกจาก สิบ ก็จะได้ หกจุดสาม ค่ะ เจ็ดจุดเจ็ด ก็เป็นเบส เพราะว่ามีค่ามากกว่า เจ็ด เป็นเบสอ่อนๆ นั่นเองอ่ะทีนี้ข้อที่ หนึ่งจุดสาม ค่ะ หนึ่งจุดสาม หนูต้องไป take log แล้วหาค่า พี โอ เอช ค่ะ เพราะอะไร เพราะเขาให้ความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนมาอ่ะครูเอขอทดให้ดูตรงนี้เลยแล้วกัน หนูก็แทนค่าค่ะ หนูก็จะเป็นค่า พี โอ เอช แทนค่าลงไปเลยนะ เป็นเท่ากับลบ log หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเอ็ด ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น สิบเอ็ด ลบด้วย log หนึ่งจุดหนึ่ง นั่นเอง หนูก็ไปกด log หนึ่งจุดหนึ่ง ออกมาเนาะ log หนึ่งจุดหนึ่ง เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ค่ะ ก็จะเป็น สิบเอ็ด ลบด้วย ศูนย์จุดศูนย์สี่ ได้เท่ากับ สิบจุดเก้าหก นั่นเอง ดังนั้นนี่คือค่า พี โอ เอช ค่ะ ยังไม่ใช่ค่า พี เอช เติม พี โอ เอช ลงไปก่อนค่ะ สิบจุดเก้าหก ค่ะ ทีนี้ถ้าเป็นค่า พี เอช ทำยังไงก็เอา สิบสี่ มาลบออกจากตรงนี้เลย นี่ สิบสี่ ลบเลย ก็จะได้เท่ากับ สามจุดศูนย์สี่ นั่นเองอ่าแล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะ ก็เอาไปแทนค่าเหมือนเดิมในสูตร พี โอ เอช เหมือนเดิมนะ เพราะว่าเขาให้ความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนมา หนูก็ต้องเอาไปแทนค่า ตรงนี้ก็จะเป็น เจ็ด ลบด้วยล็อกห้าเนาะ หนูก็ไปกดล็อกห้ามาแล้วเอามาลบออกจาก เจ็ด ปรากฏว่าจะได้ค่า พี โอ เอช เท่ากับ หกจุดสาม ค่ะ แล้วก็จะได้ค่า พี เอช เอา สิบสี่ มาลบออกก็จะได้ เจ็ดจุดเจ็ด นั่นเอง ซึ่ง เจ็ดจุดเจ็ด ก็เป็นเบสค่ะ แล้วข้อที่ หนึ่งจุดสาม ค่ะ เขาเป็น สาม พี เอช เท่ากับ สามจุดศูนย์สี่ ดังนั้นก็เป็นกรดเรียบร้อยแล้วง่ายมากง่ายมากอ่าทีนี้มาดูอีกข้อหนึ่งค่ะ สารละลาย A B C เมื่อนำไปหยด อินดิเคเตอร์ ทั้ง สี่ ชนิดค่ะ แล้วปรากฏว่าได้ผลออกมาตามนี้ตามนี้ตามนี้ อินดิเคเตอร์ ให้มาแล้วเรียบร้อยคำถามข้อที่หนึ่งค่ะ สารละลายแต่ละชนิดมีช่วงของค่า พี เอช เท่ากับเท่าไหร่ step แรกที่เราจะทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ให้ดูว่าเราใส่ อินดิเคเตอร์ อะไรลงไปเนาะ เราใส่ อินดิเคเตอร์ อะไรลงไปแล้วสีมันเป็นอย่างไรดูตัวแรกค่ะ อินดิเคเตอร์ คือ methyl orange ค่ะ เขามีสีแดงแล้วก็สีเหลืองปรากฏว่าสารละลายแรกของเราคือสารละลาย A เป็นสีส้มค่ะ อุ้ยถ้าเป็นสีส้มเขาต้องอยู่ตรงนี้นะ เขาต้องอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ระหว่างค่ะคำว่าอยู่ระหว่างหมายถึงว่ามันต้องอยู่ระหว่าง สามจุดสอง จนถึง สี่จุดสี่ แต่มันกว้างไป แต่เมื่อมันอยู่ระหว่างตรงนี้เด็กๆต้องรู้นะว่ามันต้องไม่ใช่ สามจุดสอง เพราะถ้าต่ำกว่า สามจุดสอง เขาจะเป็นสีแดง และต้องไม่เกิน สี่จุดสี่ เพราะถ้าเกิน สี่จุดสี่ เขาจะเป็นสีเหลืองนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้วิเคราะห์ได้ว่าถ้าเป็นสีส้มนะ ต้องเป็น สี่สิบสี่ ต่ำลงมานั่นเองอ่า สี่จุดสี่ ต่ำลงมา ทีนี้ไปเจออันต่อไปค่ะ เมทิลเลสค่ะ เมทิลเลสเอาก็เป็นสีส้ม มันเป็นเหลืองแดงเป็นสีส้มแสดงว่าก็ต้องอยู่ระหว่างนะ แล้วแต่ข้อนี้คุณครูบอกไปแล้วว่าต้องต่ำกว่า สี่จุดสี่ ข้อนี้มันเริ่มต้นที่ สี่จุดสอง แล้วสูงสุดได้ก็ต้องสูงสุดได้เท่ากับ สี่ จุดเท่าไหร่คะ สี่จุดสี่ ดังนั้นก็ต้องเป็น สี่จุดสอง ขึ้นไป แต่ต้องไม่เกิน สี่จุดสี่ ก็เลยสรุปได้เลยว่า A เนี่ยมีค่า พี เอช อยู่ที่ช่วง สี่จุดสอง ถึง สี่จุดสี่ นั่นเอง ซึ่งถ้าลูกดูต่อไปนะว่าเอาไปใส่ฟีนอลเลตค่ะ เขาเป็นสีเหลืองเห็นไหมต่ำกว่า หกจุดแปด เอาไปใส่ฟีนอฟทารีนเขาไม่มีสีเห็นไหมต้องต่ำกว่า แปดจุดสาม อันนี้มันจะสอดคล้องโดยทันที แต่สิ่งที่เด็กๆจะวิเคราะห์ก็คือตรงนี้ อันนี้เนี่ยอันนี้ยากหน่อยนิดนึง ต่อไปข้อ B ค่ะทีเนี้ย ข้อ B ปรากฏว่าเอาอันแรกไปใส่กลายเป็นสีเหลืองเออสีเหลืองอยู่ตรงนี้ แสดงว่าต้องสูงกว่า สี่จุดสี่ ดังนั้น สี่จุดสี่ ขึ้นไปค่ะ แล้วต่อไปค่ะ ใส่ไปสีเหลืองอีกในเมทิลเรตเออสีเหลืองอยู่ตรงนี้ แสดงว่าสูงกว่า หกจุดสาม แน่นอน ต่อไปค่ะ เป็น หกจุดสาม ขึ้นไปใช่ปะแต่ทีเนี้ยมาดูเจ้าฟีนอลเลตนี่เขาเป็น แปดจุดสี่ อ่าเขาต้องไม่ถึง แปดจุดสี่ อย่างที่คุณครูบอกไปเมื่อกี้ แต่ดูเขาเริ่มต้นสิเขาเริ่มต้นที่ หกจุดแปด นะเด็กๆนะ เขาเริ่มต้นที่ หกจุดแปด เขาจะเป็นสีเหลือง แต่เนี้ยเขาเป็นสีส้มแสดงว่าเขาต้องสูงกว่า หกจุดสาม ซึ่งก็บอกแล้วไง เมื่อกี้สูงกว่า หกจุดสาม ดังนั้นเขาต้องเริ่มต้นที่ หกจุดแปด ขึ้นไปครูเอจะประมาณให้เลยว่าเขามีค่า pH อยู่ที่ช่วง หกจุดเก้า เพราะว่าถ้า หกจุดแปด อาจจะเป็นสีเหลือง ดังนั้น หกจุดเก้า จนไปถึง แปดจุดสาม แล้วกัน เพราะว่า แปดจุดสี่ เขาจะเป็นสีแดง โอเคป่ะ ต่อไปค่ะ จะเป็นฟีนอฟทาลีน เห็นไหมฟีนอฟทาลีนไม่มีสี ไม่มีสีแสดงว่าก็ต้องต่ำกว่า แปดจุดสาม นี่ไง ต่ำกว่า แปดจุดสาม นี่เรียบร้อย เห็นไหมถ้า แปดจุดสี่ มันจะกลายเป็นสีชมพูได้เนาะ มันจะผสมเป็นสีชมพูได้ อ่ะ ต่อไปค่ะ สาร B ค่ะ ใส่ไปสีเหลือง อ่ะ ดังนั้นก็ต้องสูงกว่า สี่จุดสี่ สี่จุดสี่ ขึ้นไปค่ะ ใส่เมทิลเรตเหลืองอีกแล้ว หกจุดสาม ขึ้นไปค่ะ แล้วไปใส่ใคร ไปใส่ฟีนอลเลต ฟีนอลเลตเป็นสีแดง อ้าว แปดจุดสี่ ขึ้นไปทำลายสถิติกันไปเรื่อยๆค่ะ แล้วต่อไปค่ะ ฟีนอฟทาลิน กลายไปเป็นสีอะไร ชมพู เอ้า สิบ ขึ้นไป แสดงว่าข้อนี้เป็นช่วงที่ดูพิกัดได้ยากมาก คือดูช่วงได้ยากมาก ดังนั้นข้อนี้เด็กๆสรุปได้เลยว่าเขามีค่า pH มากกว่า สิบ นั่นเอง เพราะยังไงมันก็ไม่มีไม่มี อินดิเคเตอร์ ที่จะใช้ในการทดสอบอ่าทีนี้ต่อค่ะ ข้อที่สองถามต่อไปว่าสารละลายใดเป็นกรดอุ๊ยมีข้อเดียวแล้วแหละ ดังนั้นตอบสารละลาย A นั่นเอง แล้วดูที่ค่า pH ค่า pH ต่ำกว่า เจ็ด ก็เป็นกรดนั่นเอง แล้วกลับมาเจอกันใน อี พี ต่อไปค่ะ
ฝากเด็กๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ครูเอด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใน อี พี ต่อไป บ๊ายบายค่ะ